กฎแห่งกรรม เรื่องชีวิตไปต่อได้ถ้ารู้จักหยุด ทุกวันนี้มนุษย์เราใช้รถยนต์เพื่อการเดินทาง พาไปถึงจุดหมายข้างหน้าได้ รถยนต์นั้นจะมีแต่คันเร่งอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีเบรกด้วย รถยนต์ที่มีแต่คันเร่งอย่างเดียวไม่มีเบรก ย่อมไม่มีประโยชน์อะไร จะเป็นรถยี่ห้อดังแค่ไหนก็ตาม ถ้ามีแต่คันเร่งแต่ว่าไม่มีเบรกก็ไม่มีใครกล้าที่จะขับหรือกล้าที่จะนั่ง จริงอยู่คันเร่งพาให้รถยนต์นั้นไปข้างหน้าได้ แต่ว่ารถยนต์จะถึงจุดหมายได้ ต้องอาศัยเบรกอีกด้วย ถึงแม้ว่าเบรกจะทำให้รถยนต์นั้นชะลอหรือว่ารถนั้นหยุดได้ แต่ก็มีความสำคัญในการที่จะทำให้รถไปถึงจุดหมายปลายทางข้างหน้าได้ ชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกัน จะเจริญก้าวหน้าถึงจุดหมายปลายทางที่ดีงามได้นั้น การรู้จักหยุดบ้างมันสำคัญเหมือนกัน จะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่เพียงพอ ต้องรู้จักชะลอชีวิต รู้จักการหยุดด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าการพุ่งไปข้างหน้าเป็นการสนองความอยาก หรือทำไปด้วยความหลง โดยเฉพาะเมื่อมีการกระตุ้นความอยากหรือว่าโลภะให้เกิดขึ้น อย่างเช่นคนที่ทำงานหาเงิน ประสบความสำเร็จแล้วได้เงินมามากมาย แต่ก็ยังพยายามหาไปอีกให้ได้เยอะๆมากๆขึ้น ได้แล้วก็ได้อีก ไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักพอ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน เพราะว่ามันมีผลเสียต่อชีวิตหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า คนจำนวนไม่น้อยหยุดไม่เป็น ทำงานหามรุ่งหามค่ำทั้งๆที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็มี ประสบความสำเร็จมากมายแล้ว แต่ก็ไม่ยอมที่จะหยุดจนสุขภาพของตนเองย่ำแย่ หรือไม่เช่นนั้นแล้วก็เกิดความเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับ ชีวิตครอบครัวก็พังทลายได้ เพราะไม่มีเวลาให้กับลูก ไม่มีเวลาให้กับพ่อแม่ หรือไม่มีเวลาให้กับคู่ครอง การที่มุ่งหน้าไล่ล่าหาแต่เงิน แม้จะประสบความสำเร็จก็จริง ถ้าไม่รู้จักหยุดบ้าง สุดท้ายก็ทำให้ชีวิตของตนนั้นเกิดความทุกข์ตามมา มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถจะหลอกจะล่อให้เรานั้นเหยียบคันเร่งจนไม่รู้จักหยุดได้ เพราะว่ามันจะสนองความอยากของตัวตนเอง กระตุ้นโลภะคือความโลภ อย่างเช่นการกินอาหารที่เดี๋ยวนี้ มีอาหารอร่อยๆมากมายให้เลือก เข้าถึงเรียกซื้อก็ได้ง่ายมาก แม้แต่จะมีเงินซื้อ ถ้าไม่รู้จักพอไม่รู้จักชะลอบ้าง กินตามใจปากสถานเดียว สุดท้าย อายุก็จะไม่ยั่งยืน เกิดเป็นโรคอ้วนตามมาบ้าง โรคหัวใจบ้าง โรคมะเร็งบ้าง ต่อเมื่อรู้จักหยุดเสีย รู้จักชะลอบ้าง จึงจะทำให้ชีวิตก้าวต่อไปข้างหน้าได้ดีขึ้น หลายๆคนกลายเป็นแมงเม่าเพราะการที่ไม่รู้จักหยุดนี่แหละอย่างเช่นผู้คนที่เล่นหุ้นตอนที่เล่นใหม่ๆก็รวยดีแต่ก็ยังไม่รู้จักพอหยุดไม่เป็นสุดท้ายก็ตกเป็นเหยื่อของคนที่เขาฉลาดกว่าถ้าหากว่ารู้จักหยุดรู้จักเพียงพอแม้ว่าคนอื่นเขาจะรวยเอารวยเอาแต่ว่าเรารู้จักพอแล้วการที่จะกลายเป็นแมงเม่าก็เกิดขึ้นได้ยากแล้วเดี๋ยวนี้คนเรากลายเป็นแมงเม่าไม่ใช่เฉพาะการเล่นหุ้นเท่านั้น การเล่นหรือว่าการเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจการซึ่งภายหลังพบว่าเป็นจำพวกแชร์ลูกโซ่ก็เหมือนกันหลายๆคนหมดเงินไปเป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียว เพราะว่าถูกกระตุ้นให้เกิดความโลภอยากจะไต่ระดับขึ้นไปเขาก็มีวิธีการกระตุ้นความโลภของมนุษย์เราโดยตรงถ้าอยู่ระดับนี้เป็น dealer ธรรมดาเงินเดือนก็แค่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าว่าเป็น dealer ระดับสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเขาจะเรียกว่า Gold บ้าง Grand บ้างแพลตินัมบ้างรายได้ก็เพิ่มขึ้นไปจนถึงเป็นหลักล้านก็มีหลายๆคนพอเห็นเงินล้านก็ห้ามใจไม่อยู่แล้วทั้งที่ตัวเองก็มีรายได้ไม่น้อยอยู่แล้วแต่พอมีคนอื่นเขาได้มากกว่าเราเขาไต่ระดับสูงกว่าเรามีเงินเดือนมากกว่าเรามีรายได้มากกว่าเราได้แค่เดือนละห้าหมื่นเท่านั้นแต่เขาได้เดือนละเป็นล้านถ้าเราเพียงแค่เดินหน้าต่อไปไม่หยุดแต่เราก็อยากที่จะรวยเหมือนเขาบ้างเพราะหยุดไม่เป็น เพราะเหตุนี้แหละที่ทำให้หลายๆคนตกเป็นเหยื่อจนกระทั่งเป็นข่าวเป็นคราวมากมายมีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนื่องจากหยุดไม่เป็นที่หยุดไม่เป็นเพราะว่าถูกกระตุ้นให้เกิดความโลภล่อให้ใครต่อใครกลายมาเป็นแมงเม่าหรือมิฉะนั้นก็เพราะเห็นคนอื่นเขาได้มากกว่าตนนั่นเอง ธรรมชาติของคนย่อมมีการเปรียบเทียบพอคนนั้นคนนี้เขาได้เงินมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเป็นล้านได้ไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาแล้วก็มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์กระตุ้นให้ใครต่อใครเกิดความโลภขึ้นมา จนกระทั่งหักห้ามใจไม่ได้ก็เอาเงินทุ่มเข้าไป เพื่อที่จะได้เลื่อนระดับขึ้นไปเรื่อยๆก็ทำให้ชื่อเสียงของตนเองดูดีมีมนต์ขลังชวนให้ดูดีมีภาพพจน์ที่ดีมีระดับแต่เท่านั้นยังไม่พอมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าสุดท้ายก็กลายเป็นแมลงเม่าไปเสียแล้วเสียเงินมากมายหมดเนื้อหมดตัวก็มีอันนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่าไม่รู้จักหยุดถ้าเราหยุดเป็นถ้าเรารู้จักและก็แตะเบรกซะบ้างก็คงจะไม่ถลำเข้าไปถึงขนาดนั้น ไม่ต่างจากการเล่นเกม หลายๆคนติดเกมเพราะว่ามันมีการล่อให้อยากที่จะเลื่อนระดับเกมนั้นมีการแข่งขันกันอยากจะเอาชนะกันธรรมชาติของมนุษย์เราก็ต้องการความชนะอยู่แล้วหลายๆคนติดเกมเพราะว่าอยากที่จะเอาชนะนั้นอยากจะได้เลื่อนระดับขึ้นไป บางคนถึงกับเอาเงินทุ่มเพื่อที่จะได้มีแต้มต่อ มีเครื่องมือมีอาวุธเอาไว้สู้กับศัตรูในเกมนั้น จะได้ผ่านด่านต่างๆแล้วจะได้เลื่อนระดับขึ้นไปอีกไม่เป็นงานที่จะทำงานแล้วจะเอาเงินมาจากไหนล่ะก็เอาเงินมาจากพ่อแม่นี่แหละบางทีพ่อแม่ก็ไม่มีเงิน ก็ไปขโมยเขาก็มีไปลักเขาก็มีเพื่อที่จะได้เป็นพระเอกในเกมออนไลน์จะได้เลื่อนระดับขึ้นไปนั่นแหละกลายเป็นว่าเสียผู้เสียคนไปเลยการไปขโมยเงินของเขามานั้นบางทีไม่ใช่เป็นหลักพันนะบางคนหยุดไม่อยู่เล่นเป็นหลักหมื่นหลักแสนเพราะว่ามันหยุดไม่ได้หยุดไม่เป็นส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคนที่ทำเกมนั้นเขามีเครื่องที่จะล่อไม่ใช่กระตุ้นให้เกิดความโลภอย่างเดียวแต่เกิดมานะกระตุ้นมานะว่ากูเก่งกูแน่ก็เลยอยากที่จะชนะคนอื่นเลยหมกมุ่นอยู่กับเกมนั้นบางทีก็ไปเพิ่มทักษะเพื่อที่จะได้ยกระดับตนเองงานการไม่ต้องทำก็ละไม่หลับไม่นอนแถมไปลักขโมยเข้ามาอีกนี่ก็คือโทษของการที่หยุดไม่เป็นการที่คนเราจะหยุดได้ต้องมีสิ่งหนึ่งคือความรู้จักพอได้มาเยอะแล้วก็พอบ้าง ไม่ใช่อยากได้อีกไปเรื่อยๆอร่อยเท่านี้ก็พอแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมหยุดไม่ยอมเลิกบางคนติดในรสหวานถ้ารู้จักพอก็ไม่เป็นเบาหวานหรอกแต่พอหยุดไม่เป็นทั้งๆที่กินอร่อยพอควรอยู่แล้วแต่เพราะว่าคนเราหยุดไม่เป็นก็เลยเกิดโทษมากมายตามมาไม่ต้องพูดถึงเรื่องการติดเกมเรื่องติดยาติดบุหรี่ก็เหมือนกันเพราะว่าหยุดไม่เป็นหยุดไม่เป็นเพราะว่าไม่รู้จักพอ แต่บางคนที่หยุดไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าอยากได้จนไม่รู้จักพอนั่นเองแต่เพราะว่ามันเสียไปแล้วอยากที่จะเอาคืนอยากจะแก้คืน คนที่ติดการพนันเพราะว่าทีแรกๆนั้นได้ดีแต่ตอนหลังๆนั้นเสียตอนเริ่มต้นก็เสียหลักพันธรรมดาก็ไม่ยอมเลิกกลายเป็นว่าเสียหลักหมื่นพอหลักหมื่นยังไม่พอใจอีกไม่ได้ไม่ยอมเลิกเล่นต่อก็เลยเสียเป็นหลักแสนถ้าหากว่ารู้จักหยุดก็ไม่เสียเป็นหลักล้านได้ นี่แหละเรียกว่าการพนัน คนที่เล่นหุ้นก็เหมือนกันเล่นๆไปถ้าหุ้นราคาตกที่เคยซื้อในหลักล้านถ้าขายตอนนี้ก็ได้แค่หลักแสนขาดทุนไปตั้งมากมายทำใจไม่ได้เลยเล่นต่อไปไม่ยอมหยุด ทั้งๆที่สัญญาณต่างๆบอกอยู่แล้วว่าหุ้นมีแต่จะราคาตกต่ำพอไม่ยอมหยุดแทนที่จะเสียแค่หลักแสนกลายเป็นหลักล้านแทนที่จะเสียน้อยก็กลายเป็นเสียมากไปเป็นกรณีเช่นเดียวกันกับพวกที่ติดพนันหลายๆคนไม่ใช่อยากได้เพิ่มแต่อยากจะเอาคืนเป็นเพราะว่ายอมรับความสูญเสียไม่ได้คนเราถ้ารู้จักหยุดหยุดเพราะรู้จักพอ พอใจในสิ่งที่ได้สิ่งที่มีอยู่ไม่อยากได้เพิ่มเพราะรู้ว่าอาจจะกลายเป็นโทษตามมาหรือมิฉะนั้นก็ยอมรับสิ่งที่สูญเสียไปถ้าเรายอมรับความสูญเสียนั้นมันก็หยุดได้หรือถ้าเรารู้จักพอมันก็หยุดได้การรู้จักพอก็ดีการรู้จักยอมรับความสูญเสียก็ดี เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยทำให้เราได้รู้จักการหยุดได้ ชีวิตของผู้คนนั้นทุกวันนี้เป็นเพราะหยุดไม่เป็น ไม่ใช่แค่ตัวอย่างที่พูดมาเท่านั้นนะ บางคนก็หยุดจองเวรคนอื่นไม่ได้ ความแค้นมันอัดแน่นในจิตใจ คอยไล่ล่า พยายามจองเวรไม่จบไม่สิ้น ถ้ารู้จักหยุดจองเวร มันก็จะช่วยทำให้ตนนั้นสามารถจะเดินหน้าต่อไปได้ดี รวมทั้งรู้จักหยุด หยุดวิตกกังวล บางทีพฤติกรรมของคนเราอาจจะไม่มีอะไร แต่ในใจนั้นความคิดมันวนไปวนมาไม่รู้จักหยุดสักที พอเวลามีความสูญเสียเกิดขึ้นมา เกิดมีความเศร้าโศกขึ้นมา ก็หยุดไม่ได้ มีความวิตกกังวลก็หยุดไม่เป็น จนกระทั่งสุขภาพย่ำแย่ หรือว่าฟุ้งซ่านไป ซึ่งก็โยงกับความวิตกกังวล โยงกับความเศร้าโศก โยงกับความโกรธ ความหงุดหงิด ตรงนี้แหละ เป็นเรื่องของการรู้จักหยุด ถ้าเรารู้จักหยุดได้ เราก็จะมีความสุขได้มากมาย ไม่ใช่แค่หยุดในเชิงพฤติกรรมเท่านั้นนะ แต่หยุดในความหมายของการที่รู้จักปล่อย รู้จักวางบ้าง สิ่งที่มันอัดแน่นอยู่ในจิตใจ หรือสิ่งที่มันฟุ้งปรุงแต่งอยู่ในหัวสมองนั่นแหละ ทุกวันนี้ที่ผู้คนมีความทุกข์กันจำนวนไม่น้อย เพราะว่าหยุดไม่เป็น อาจจะไม่ใช่เพราะว่าติดเกมติดการพนัน ไม่ใช่เพราะว่าไล่ล่าหาเงินไม่จบไม่สิ้น ไม่ใช่เป็นเพราะว่าหยุดกินของอร่อย หยุดกินของที่ถูกใจไม่ได้ แต่เป็นเพราะเสียงที่พร่ำบ่นอยู่ในหัวสมอง หรือว่าความทุกข์ ความกังวล ความวิตกที่อยู่ในจิตใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องหยุดให้เป็น ไม่ใช่แค่อยากที่จะหยุดอย่างเดียว ต้องหยุดให้เป็นอีกด้วย เพราะถ้าหยุดไม่เป็นก็จะกลายเป็นการไปกดข่ม มีความโกรธก็กดข่มเอาไว้ มีความวิตกกังวลก็กดข่มเอาไว้ ตรงนี้แหละที่ต้องรู้จักมีสติ สติเป็นเครื่องช่วยชะลอ แล้วช่วยทำให้หยุดได้ บางคนมีความโกรธมาก อยากจะไปทำร้ายเขา บางทีไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นคนที่ตนรัก เป็นคู่ครอง เป็นสามีภรรยา บางทีเป็นถึงพ่อแม่เรานี่แหละ พอไปถึงตัวแล้ว แต่ว่าชะงักทันที ไปต่อไม่ได้ เพราะว่าได้สติกลับคืนมา จากที่คิดจะไปทำร้าย แต่ว่าเกิดได้สติขึ้นมา มันหยุดชะงักเลยทีเดียว คนเราต้องรู้จักหยุดในความหมายที่ว่านี้ แต่ไม่ใช่เพราะว่าไปกดข่ม เป็นเพราะมีสติ สติเป็นเครื่องชะลอ เป็นตัวเบรกที่ดี มันไม่ใช่เป็นตัวเบรกแบบเบรกในรถยนต์นะ เพราะเบรกในรถยนต์นั้นเป็นการไปขวางไปกั้นเอาไว้ แต่สติเป็นตัวเบรกในความหมายว่าทำให้อารมณ์ที่มันผลักดันนั้น ขับเคลื่อนจิตใจของเรา ขับเคลื่อนการกระทำของเราสะดุดลง เพราะว่ามันอ่อนพลัง พลังมันหมดไป หรืออ่อนแอลงไป เพราะว่าถูกเห็นความโกรธ รวมทั้งความโลภความโศก ความเศร้า ถ้าปล่อยให้มันครองจิตใจ ก็จะมีกำลังในการผลักให้ทำในสิ่งที่เป็นโทษกับตัวตนเอง ไม่ใช่แค่ด่านะ แต่อาจจะรวมไปถึงการทำร้ายผู้คน หรือการทำร้ายตัวตนเอง อย่างคนที่เศร้าโศกเสียใจก็ทำร้ายตัวเองได้ คนที่โกรธคนอื่นก็ไปทำร้ายคนอื่นได้ เพราะมีแรงผลักดันจากอารมณ์นี่แหละ ซึ่งดูเหมือนว่าทำให้เคลื่อนไปข้างหน้า แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้เคลื่อนไปไหนหรอก มันเคลื่อนลงเหว มันพาลงเหว รถยนต์ก็พาลงเหวได้ ถ้ามีเบรกแต่ไม่ยอมชะลอเบรกนั้น และก็หยุดตรงหน้าที่จะเกิดขึ้นนั้นได้ คนเราก็เหมือนกัน แรงผลักที่สำคัญก็คืออารมณ์ อารมณ์ที่เป็นอกุศล โกรธเกลียดเครียดเศร้า ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความอิจฉา สามารถที่จะผลักให้ทำในสิ่งที่เลวร้ายได้ ในภาวะเช่นนี้ ต้องมีการแตะเบรกกันบ้าง หรือการรู้จักหยุดบ้าง นั่นก็คือมีสติ ทุกวันนี้เราคิดถึงเรื่องการไปข้างหน้า แต่เราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของการหยุด การชะลอเท่าไหร่นัก ถ้าเรารู้จักพอ เราก็จะหยุด เราก็จะชะลอได้ หรือถ้าเรารู้จักยอมรับความสูญเสีย เงินที่สูญเสียไปจากการพนันก็ดี จากการเล่นหุ้นก็ดี หรือว่าจากน้ำท่วม หรือว่าจากธุรกิจที่ขาดทุน ถ้าเรารู้จักหยุด มันก็ไม่ผลักให้เรานั้นสร้างปัญหากับตัวตนเอง เพราะว่าแมลงเม่าจำนวนมาก เวลาเขาสูญเสียเงินแล้ว เขาทำใจไม่ได้ เขาก็พยายามหาทางที่จะเอาเงินนั้นคืน หรือแก้คืนให้ได้ แต่สุดท้ายก็ยิ่งสูญเสียมากขึ้นไปอีก การหยุดอาจจะไม่ได้ทำให้เรานั้นได้ของที่เสียไปกลับคืน แต่ทำให้เรานั้นไม่สูญเสียมากจนเกินไปกว่านั้น เช่นเวลาเงินหาย ถ้าเราไม่รู้จักหยุดเศร้าโศก ไม่รู้จักหยุดครุ่นคิดถึงมันแล้ว เราจะไม่ได้เสียแต่ทรัพย์เท่านั้น เราก็อาจจะเสียทั้งสุขภาพร่างกาย เสียความสุข เสียสุขภาพจิต และเสียอีกหลายๆอย่างตามมา ถ้าเรารู้จักยอมรับความสูญเสียที่เกิดขึ้น เราก็จะเสียแค่หนึ่งเท่านั้น เราจะไม่เสียลำดับที่สองที่สามต่อไป เพราะว่าเรายอมรับมันได้ ยอมรับความสูญเสียนั้น หรือรู้จักหยุดได้ แต่จะทำอย่างนี้ได้ต้องรู้จักหยุดสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวสมองของเราให้ได้ก่อน หรือหยุดอารมณ์ที่ปรุงแต่งในใจของเรานี่แหละ จะทำอย่างนี้ได้ต้องมีสติ ฉะนั้นเวลาเกิดเหตุที่ไม่พึงพอใจก็ยอมรับมันได้เป็นการฝึกใจของเรา เช่น รถติดก็ยอมรับ ไม่บ่นไม่โวยวาย เงินหายก็ยอมรับ สลัดมันออกไปจากจิตใจให้ได้ ไม่คิดต่อ อันนี้เป็นการฝึกให้เรารู้จักหยุด ด้วยการยอมรับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนั้น เรื่องของการกินก็เช่นกัน เวลากินอะไรอร่อยๆ ต้องรู้จักหยุดบ้าง รู้จักพอบ้าง ไม่ใช่กินแล้วก็กินอีก อันนี้เพราะว่าขาดสติ ถ้าเรารู้จักใช้สติในการยับยั้งจิตใจให้รู้จักเพียงพอ ต่อไปสติของเราก็จะมีกำลังจะช่วยทักท้วงความโลภในจิตใจของเรา ให้รู้จักพอในเรื่องอื่นๆ ไม่กลายเป็นแมงเม่าอย่างที่เกิดขึ้นกับผู้คนมากมายในเวลานี้ แล้วก็ไม่เกิดโทษกับตัวตนเอง ในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพ หรือว่าการใช้ชีวิต ชีวิตของคนเรานั้น จะเดินทางไปต่อได้ ต้องรู้จักหยุด ไม่ใช่ว่าการหยุดจะทำให้ชีวิตเราถอยหลังนะ ถ้ารู้จักหยุดเป็น ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักพอ ไม่ลุแก่ความโลภ หรือว่ายอมรับเมื่อเกิดการสูญเสีย รวมทั้งเมื่อมีความคิดฟุ้งปรุงแต่งขึ้นมา มีอารมณ์เกิดขึ้นในจิตใจ ก็รู้จักหยุดมันได้ ไม่ปล่อยให้มันยืดเยื้อเรื้อรัง สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้ชีวิตของคนเรานั้นไปต่อได้ แต่ถ้าเราไม่รู้จักหยุดชีวิตเราก็ไปต่อได้ไม่ดีเท่าไหร่ หรือถึงไปต่อได้ อาจจะลงเหวก็มี จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะนี้เป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ